อ่ะเดี๋ยวเราวัดไข้นะคะคนเก่งอ่ะ
โอเค
38.3 อ่ะทุกคนสรุปแล้วก็คือเราพาเฟลินมาหาหมอนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือเราอาบน้ำแล้วเราเช็ดตัวแล้วใช่ไหมรอครึ่งชั่วโมงไข้ก็วัดได้เป็น 38 ตอนนี้นะคะก็คือเฟลินต้อง admit เนาะไปดูดน้ำมูกแล้วก็หยอดยาขยายหลอดลมนะคะ สรุปเฟลินเนี่ยเป็นโควิดที่ลงปอดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอาบน้ำให้เฟลินนะ หลายๆคนแล้วก็ความเชื่อโบราณเขาจะบอกว่าเวลาเราเป็นไข้เนี่ยเราห้ามอาบน้ำสระผมถูกปะตอนที่เป็นนักเรียนพยาบาลนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่อะถ้าเกิดว่าไข้ขึ้นปุ๊บอะถ้าเราเช็ดตัวนึกออกปะถ้าสมมติเราเช็ดหัวตัวก็ยังร้อน พอเราเช็ดตัวปุ๊บหัวก็ร้อนคือไข้อะมันจะไม่ลงสักทีหนึ่งทุกคน วิธีการที่เขาทำเนี่ยตำราแพทย์เลยนะก็คือให้จับอาบน้ำอย่างเด็กเล็กเนี้ยแต่คืออย่าเอาน้ำที่มันเย็นเกินไป อย่างเมื่อกี้เราเช็คเขาอยู่ที่ 37.9 หรือเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณนั้นอะให้อุณหภูมิประมาณสัก 34 หรือ 35 เราลองจับที่ไม่ให้หนาวเกินไปอะแบบว่าลูบๆตามขาหนีตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไข้ความร้อนสะสมอะมันจะไปอยู่ตามข้อพับตามอะไรอย่างงี้เนาะให้รีบอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบเช็ดตัวให้แห้งปิดแอร์ปิดอะไรนะใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนผู้ใหญ่ก็เหมือนกันผู้ใหญ่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีไข้สมนะทุกคนให้ลุกไปอาบน้ำราดตัวแล้วรีบเช็ดให้แห้งแล้วกินยาลดไข้อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นเดี๋ยวเราให้เฟลินอาบน้ำแล้วจริงทุกคนพอเวลาจับเขาอาบน้ำอ่ะเขาจะสบายขึ้นทุกคนลองดูเวลาเราเป็นไข้อ่ะฝืนลุกขึ้นมาราดตัวอาบน้ำแล้วรีบเช็ดตัวมันจะรู้สึกดีไข้มันจะไม่สุ่มอ่ะ ห้ามเอาน้ำที่มันเย็นเกินไปเพราะว่าอุณหภูมิต่างกันมากเด็กจะช็อกเนอะห้ามเอาน้ำร้อนเกินไปเพราะว่าไข้ก็จะไม่ลง เนื่องจากแม่แขนเจ็บ นี่ค่ะพี่กระต่ายเป็นกำลังใจให้ค่ะ เนี่ยเราก็รีบเช็ดตัวนะทุกคน ไอ้จิ๊จ๊เอตอนนี้ห้องก็คือปิดแอร์แล้วก็ รีบเช็ดตัวเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะล้างจมูกให้ดูนะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ถามว่าล้างจมูกเด็กเนี่ยล้างได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ใช่ปะจริงๆแล้วหมอเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ล้างตั้งแต่แรกเกิดเลยนะที่ล้างแรกเกิดคืออะไรอย่างบางทีเนี้ยลูกเราตอนคลอดใช่ปะออกมาแล้วเขามากินนมแล้วมีเสียงแบบคืดคาดในคอเงี้ยคุณหมอเขาก็ให้แนะนำได้อุปกรณ์ที่ใช้จริงๆมีเท่านี้แล้วก็มีแก้วน้ำสะอาดขอให้สะอาดก็พอเนอะอันนี้ก็คือเราไปฆ่าเชื้อ UV อะไรมาเรียบร้อยใช้ก็คือใช้น้ำเกลือนะก็คือ normal saline ซื้อได้ตามร้านขายยานะทุกคนอันนี้ใช้แค่นี้ก็พอนะเพราะว่าล้างน้ำเกลือเด็กทารกอ่ะไม่เหมือนล้างน้ำเกลือพวกเด็กโตที่เขาพ่นเข้าไปแล้วเยอะๆอ่ะมันไม่ใช่ทุกคน น้ำเกลือใช้ไซลิงอันนี้ก็ซื้อได้ตามร้านขายยาหมดเลย ยังไงคะยังไงคะยังไงคะ เราก็เตรียมผ้านะอ่ะคนเก่งเราใช้หยอด2หยดพอทุกคนเดี๋ยวเราวางนี่นะคะ ใช้2หยดนะทุกคนอย่าไปปูดนะทุกคนแม่ค่อยๆนะคะ2หยดนะคะ1 2อ่ะ2หยดนะคะ อ่ะนิดนึงค่ะ1 2อ่ะนิดนึง คืออย่าไปแบบ อย่าไปปูดเหมือนเด็กโตนะทุกคนนี่นะอ่ะนิดนึงใช้ตัวนี้ ดูดเข้ามานะคะเอานะคะ โอเคเป็นไงคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีตัวน้ำเกลือแบบที่มันพ่น ที่ซื้อได้ตามร้านขายยาเนี่ย พ่นสำเร็จรูปก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราก็ใช้ cotton bud นะใช้ cotton bud หัวเล็กนะทุกคนอันนี้ใช้น้ำเกลือนะจิ้มแล้วเราก็มาดูว่ามีขี้มูกหรือเปล่าคะ ค่อยๆต้องชุบน้ำนะทุกคนเพราะว่าห้ามแบบใช้แข็งๆเนาะเพราะบางทีอะเราไปแบบบางทีเรามันไปถลอกอะมันทำให้ลูกเราอะบางทีติดเชื้อในโพรงจมูกได้นะ ไงคะ ดีขึ้นไหมคะพอแล้ว โอเค นี่เราเมื่อกี้เราอาบน้ำแล้วเช็ดตัวแล้วก็น่าจะเกินเดี๋ยวนี้เราเอาไปล้างฆ่าเชื้ออบ UV นะอ่ะเดี๋ยวเราวัดไข้นะคะคนเก่งอ่ะ
โอเค
38.3 ก็คือไข้ไม่ลงนะเดี๋ยวเราให้ยาเดี๋ยวเราแปะแผ่นนี้ก่อนอันนี้คือเช็ดตัวแล้วไข้ไม่ลงมันต้องให้ยาเนาะยานะ ก็คือให้ตามน้ำหนักเลยนะคะตอนนี้เฟรินก็คือเขาน้ำหนัก 6.2 กว่ากิโลแล้วกินครั้งละ 0.6 นะคะ ได้นะคะ ค่อยๆกินนะคะลูก
มัมมัมค่ะมัมมัม
คือบางทีให้ยาเด็กอะถ้าให้เขาพรุดเลยอะ บางทีเขาโอ้ เขาแบบจะพ่นออกมาเนาะ เราก็ต้องค่อยๆป้อนเขานะคะคนเก่งคนเก่งแล้วก็แนะนำว่าอย่าทำแบบนี้นะอย่าปุ๊ดไปแล้วบีบปากบีบจมูกมันจะสร้างให้เขาอ่ะกลัวการกินยา
อันนี้เขาน่าจะลองเพราะว่าเขามีไข้ด้วยเหรอ
มีไข้ไม่สบายตัวใช่ไหมคะลูก
3:35
โอเคเราจะได้ไปส่งเวรเดี๋ยวเราพาหาหมอ กินน้ำล้างคอหน่อยค่ะกินน้ำล้างคอหน่อยค่ะ กินน้ำล้างคอก่อนนะคะคนเก่ง อ่ะทุกคนสรุปแล้วก็คือเราพาเฟลินมาหาหมอนะคะเพราะว่าเมื่อกี้คือเราอาบน้ำแล้วเราเช็ดตัวแล้วใช่ไหมรอครึ่งชั่วโมงไข้ก็วัดได้เป็น38เราก็ว่าเรารีบมาหาหมอก่อนเพราะตอนนี้มันประมาณ 4 โมงเย็นใช่ไหมส่วนใหญ่เด็กเนี่ยเขาจะไข้ขึ้นประมาณกลางดึกเราไม่อยากจะฉุกละหุกกลางดึกใช่ไหมเรามาตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าเป็นอะไรจะได้รู้ๆกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่โรงพยาบาลว่าเป็นยังไงเราดูหน้าคนป่วยหน่อยค่ะ เป็นไงคะคนป่วยแต่งตัวใส่หมวกเป็นแม่ครัวเหรอคะ แม่ว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาแหละดูแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปเจอหาคุณหมอกันนะคะสู้ๆนะคะเฟลินหายไวๆนะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อย เกือบจะยิ้มละ
เป็นไงคะ ดูซึมๆนะ
อืม
แต่ไข้คงเนาะนะคะ อันนี้คือจริงๆแล้วกันฝุ่นกันฝนได้ แล้วก็กันแบบพวกเวลามาโรงพยาบาลอะกันไวรัส
อืม ใช่ใช่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ก็เมื่อกี้วัดก็คือไม่มีไข้นะ เพราะว่า เราเพิ่งกินยาลดไข้มาใช่ไหมคะ ยาลดไข้เลยออกฤทธิ์นะคะเฟลิน
มีร้องไห้นิดหน่อยค่ะ
ร้องไห้ตกใจโอ
หนักเท่าไหร่คะ
หนัก 6.6 โลแล้วค่ะ ขึ้นมา4 ขีดค่ะ
แล้วก็ สูงเท่าไหร่ครับ 62.8
62.8
กำลังใจเยอะเลยที่บ้าน ตัวร้อนอีกรอบใช่ไหม อุ้ยห้องน้ำน่ารักจังเลย
ตอนนี้นะคะก็คือเฟลินต้อง admit เนาะไข้ในเด็กเล็กของเฟลินเนี่ยการมีไข้คุณหมออธิบายว่ามันจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดไปเลย คุณหมอเขาก็บอกว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดก็เลยจำเป็นจะต้องเจาะเลือดตรวจแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าให้ admit ดีกว่า ก็คือดูอาการนะคะคือพี่พยาบาลเขาแปะยาชาให้แล้วก็เจาะเลือด เฟลินก็จะไม่เจ็บห้ามกินนะคะ
ไม่กินนะไม่กินนะ
คนเก่งของแม่
ไม่กินยาชานะคะลูกอารมณ์มันไม่ดีแล้วว่าอารมณ์มันไม่ดีไปแล้วอะค่ะ
อารมณ์ไม่ดีอ่ะ นอนไหมนอนเล่นไหมที่แม่เห็นรถไฟฟ้าด้วยนะ
ไหนอะรถไฟฟ้าอยู่ไหน
ไม่มีอยู่บนหลังนี่
เนี่ย โอ้ย รางรถไฟฟ้าโอ้ย รางรถไฟฟ้า อ๋ออยากดูวิวนี่เองนะคะทุกคน
เด็กอ่ะเขาจะมีเซนส์ในการมาโรงพยาบาล
อ่า อ๋อเหรอ
<laughs> คือเด็กอ่ะถ้าเขาแบบมาโรงแรมอะไรเงี้ยเขาจะไม่เป็นนะเฟลินไปโรงแรมเขาไม่เป็นเห็นไหม
อ่า อืม
เด็กเขาจะมีเซนส์อะไรบางอย่าง
ปกติแปลกที่เขาจะไม่อะไรเลย
เออใช่เขาจะรู้เด็กอ่ะทุกคนอ่ะแบบบางทีเจอทำหัตถการเนี่ยเขาจะรู้
โอ้โถน่าสงสารทุกคนค่ะให้กำลังใจน้องเฟลินด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีเจาะเลือดนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้นอนหลับไปก่อน เมื่อกี้ที่ว่าที่ดูงองแงคงง่วงนอนนั่นแหละ
ต้องนอนแต่ว่าเหมือนแบบโดนคนนู้นคนนี้แบบ ถึงด้วยไง
อืมใช่ใช่
ก็เหมือนจับโน่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เสร็จแล้วเขาเพียงแป๊บเดียวเอง
เป็นไงคะ ไม่ร้องนะ
แล้วยังไม่ทันจะหาย แป๊บเดียวเลยเห็นไหมแม่บอกแล้วแม่ไม่โกหกใช่ไหมคะ
คุณตาคุณยายคะคุณปู่คุณย่าค่ะ หนูใกล้หายแล้วนะ ไม่ร้องนะ ไปตรวจเลือดมาแล้วผลเลือดออกวันไหนคะแม่แม่
ผลเลือดยังไม่ออกผลเลือดจะออกพรุ่งนี้
แต่
ผลสวอปออกแล้ว
ว่า
เฟลินเป็นโควิด
Oh my god
หมอก็บอกว่าน่าจะ admit
ยิ้ม
ประมาณ5 วันได้อะอาจจะต้องให้ยาเดี๋ยวเขาต้องดู
3 ถึง 5ป่ะ
3-5 เดี๋ยวเขา
อาจจะกลับบ้านก่อน
ดูอาการก่อนนะคะ เช็ดตัวลดไข้เลยค่ะ ไข้ 38.1 ค่ะ
เก่งมากเลยนะคะเฟลินใช่ไหมคะ เมื่อกี้กินยาไปก็เก่ง ไม่ร้องไห้เลย สู้ๆค่ะเฟลินคนเก่ง เดี๋ยวเช็ดตัวแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ใช่ไหมคะลูกยิ้มแล้วเนี่ยเก่งมากเด็กเก่งมากเลยเก่งมาก พี่เขามาช่วยนะคะต้องขอบคุณพี่เขานะคะลูก เช็ดตัวเสร็จแล้วสบายตัวไหมคะเฟลิน ต้องตาเหลือกเก่งมากเลยค่ะ เช็ดตัวก็ไม่ร้องไห้ ป้อนยาก็ไม่ร้องไห้ เก่งมากๆเลย
วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่3นะคะ เรามาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์นะคะ ที่วันนี้วันจันทร์เนาะ เมื่อกี้เพิ่งดูดเสมหะนะคะ สรุปเฟลินเนี่ย
น้ำลายฟอดเลย
ดูดน้ำลาย
ฟองแป๊ดเลย อารมณ์ไม่ดีค่ะ
ดูดน้ำมูก แล้วก็หยอดยาขยายหลอดลมนะคะ สรุปเฟลินเนี่ยเป็นโควิดที่ลงปอดนะคะ แต่ว่าที่ปอดที่ลงอ่ะก็คือลงเป็นระดับเริ่มต้น ก็ยังอาการไม่ได้หนัก ตอนนี้ไม่มีไข้แล้ว แล้วก็มีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีไอ ไม่มีอะไรอย่างนี้ มีคอแดงนิดหน่อยนะคะ เป็นไงคะ
วันที่ 2อะวันอาทิตย์เมื่อวานเนี่ยคือเราไม่ได้ถ่ายเพลียจัดเพราะว่าเมื่อกี้ร้องแบบร้องห้องระเบิดอะพี่เขามาช่วยป้อนยาแล้วเขามาดูดเสมหะ
ดูเสียงหายให้นะคะ
ร้องห้องระเบิดคือโตขึ้นอะคอนเสิร์ตต้องเข้าอะ
หัวแตก
ร้องเงี้ยคนอะต้องหันมาดูเฟลินอะ ว่ากรี๊ดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยทำนองนั้น
เวลาแบบเด็กเขาร้องอะ
อืม
ฝากคุณพ่อแม่นะคะ ตอนที่คุณพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ยเขา
เขาช่วยทำ
ทำหัตถการนะคะ เขาก็จะทำเด็กเขาก็จะร้องเพราะบางทีเขาไม่ได้เจ็บเลยนะ เขาแค่แบบว่ารู้สึกถูกมาตึงหรือว่ามาลุมอะไรเงี้ย เขาแค่ตกใจ พอทำเสร็จแล้วก็เอาลูกมากอดนะคะ ให้ความอบอุ่นเขา
อืม
แล้วก็พูดว่าแม่อยู่นี่นะคะ
พ่ออยู่นี่ด้วยค่ะ
แม่อยู่นี่นะคะ แม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ
พ่ออยู่นี่ด้วย
พี่ๆเขามาช่วยเฟลินนะคะ
พ่ออยู่นี่ด้วยแล้วถ้าหนูหายก็สบายเลยแล้วก็เราเอาของมาแบบยกบ้านมาเลยเขาบอกว่าน่าจะอย่างน้อย5วันนะ
5 วันนะคะ เพราะว่ามันต้องให้ยาครบโดสเนาะ เหมือนแบบพวก
จริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะ6วันอ่ะเขาบอกออกวันที่12
ก็คือยาครบโดสเนี่ย เดี๋ยววันนี้เขาจะมาให้ยาเพิ่ม คือพวกยาฆ่าเชื้อที่ปอดมันก็อารมณ์เป็นยาฆ่าเชื้อชนิดหนึ่งอะ
อืม
มันต้องให้ยาครบโดส ไม่งั้นมันจะประสิทธิภาพมันจะไม่ได้ผลนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวเรา happy birthday กันในโรงพยาบาลนะคะลูก เราต้องอยู่ถึงวันที่ 11 นะคะ
แต่อารมณ์ดีแล้ว
ลำนี้นะพี่จ๋าอ๋อ
อารมณ์ดีแล้ว อารมณ์ดีแล้ว น้ำตาแลกมากับความหายอะลูก <laughs> คุ้มนะ ถ่ายรูปไปน่ารักน่ารักอย่างนี้ ได้เปล่าทุกวันทุกวัน ยิ้มให้กันวันละนิดวันละหน่อย ได้ปะคะยิ้มให้กันวันละนิดวันละหน่อยได้ไหมลูกเมื่อเช้าที่ร้องคนละคนกับคนนี้ นั่นคนไหนชื่ออะไรบอกพอสิ หรือหนูคนเดียวกันจ้ะ งั้นนี่ก็คือข้าวผัดทรัฟเฟิลสเต็ก ribeye แบบ medium พร้อมกับผัด เห็ดอะไรไม่รู้สักอย่าง แล้วก็ ไส้กรอกทอดกับเด็กนอนเล่นหนึ่งคน
เอาหมดได้ยัง
ไหนบอกทุกคนซิบอกพี่ๆเขาซิพรุ่งนี้หนูครบ5
นี่นะคะ
เดือนเต็มนะคะ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้เรา happy birthday กันในโรงพยาบาล
ใช
วันนี้เรากินยากันก่อนนะคะ
่
เฟดินเป็นไง
ในคนเก่ง
หนูจะโตตั้งแต่
คะ
โอ้นิดนึงค่ะ
วันนี้
พี่ๆที่นี่ใจดีมากเลยค่ะ ยังไงลูก
เห็นกล้องแล้วต้องมองเลย
กินโชว์หน่อยค่ะ
อ้าวพรุ่งนี้ยาครบพอดีเลยครบ5วันพอดีค่ะ
เอครบ5 วัน แล้วก็ happy birthday พอดีเลย พ่อๆก็เชียร์อยู่ข้างบนนะคะ สภาพแม่ๆอยู่โรงพยาบาลก็ จริงๆเราไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนที่เป็นพยาบาลเนาะเคยเห็นเพื่อนอ่ะเขาทำแบบบีบยาไปปุ๊บแล้วก็บีบอุดจมูกอุดปากอ่ะแล้วคือเด็กเขาจะกลืนไปเลย แต่ในความรู้สึกของเราเนี่ยรู้สึกว่าถ้าทำแบบนั้นบางที ลูกจะเข็ดเนาะกับการกินยานะคะ แต่ว่าเด็กบางคนเขาไม่ยอมจริงๆก็คงทำวิธีนั้นเนาะเป็นกำลังใจให้แม่ๆที่ลูกอ่ะกินยายากบังเอิญเฟลินจริงๆเขาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
กำลังใจไปหน่อยนะคะลูก
ไหนคนเก่งไหนคนเก่งเกินเลยลูก
คือแล้วก็หาย
กลืนค่ะกลืนค่ะ
มันเยอะใช่ไหม
เกือบจะดี
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วนี่คือ เกือบไม่ไหว
เกือบไม่ไหวอะ เด็กบางคนอ่ะมันแตกกว่านี้นะ
หลานพี่นี่แหละ
เก่งมากค่ะเก่งมา
เสร็จแล้วค่ะ
กการใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาล พ่อก็ไปหาอาหารมาให้
โหไหวไหมเนี่ย
เพราะเราเบื่ออาหารที่โรงพยาบาลเราก็เลยให้พ่อ ออกหาอาหารที่โรงอาหาร
ออกทางอาหารเป็นเมาคีเลยเดิมทีเรากินอาหารของทางที่นี่แต่ว่าเราเบื่อเบื่อไงเราก็เลยอยากไปเลือกเองที่เหมือนเป็น
โรงพยาบาล
food court ข้างล่างครับก็มีแบบน้ำพริกกะปิชะอมชุบไข่ทอดมันอันนี้เป็นต้มเลือดหมู และเนี้ยก็คือเป็นอยากกินลองเป็นข้าวราดแกงก็เป็นขนงหมูชิ้นแล้วก็ ต้มข่าไก่
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนที่ของเราแล้วแต่ไรถ้ามีพี่อิงอยู่ด้วยอาหารจะอลังการเสมอ
อลังการ <laughs> นี่กินมื้อไหนฮะเนี่ย
อยู่ มื้อแรกมื้อเช้า
เราอยู่กันวันที่3แล้วเนาะ
มีวันที่11ใช่ไหมคะ
11
จะเป็นวันเกิดของน้องเฟลิน
<laughs> ยิ้มหน่อยค่ะวันเกิดตัวนะ
เดี๋ยวคลิปวันเกิดเราแยกอีกอันหนึ่งเพราะว่าเราจะให้พ่อไปทำภารกิจตามหาเค้กให้เฟลินซะหน่อย
เออใช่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 ดีครับ
ดีไหม เฟลินหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ ดูดีไหม
ทุกคนว่าไงคอมเมนต์หน่อย อารมณ์นะความสุขจาก10นะตอนนี้อยู่ประมาณ 1.5
1.5 เฟลินแข็งแรงแล้วนะคะ รอค่ะ นี่ศุกร์นี้ได้กินนี่อีกแล้วเหรอลงไว้พระจันทร์อีกแล้วค่ะ ปีที่แล้วเฟลินได้กินตอนอยู่ในท้องปีนี้ได้กินคนเดียว
อ๋ออยากเล่นเหรอคะ อยากเล่นแบบนี้เหรอคะ เหรอ เดี๋ยวมี วันนี้ก็วันที่ 11 แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันใช่ไหมคะเฟลิน
เราอยู่กี่วันเราอยู่ตั้งแต่วันที่7
7 8 9 10 11 5 วัน
5 วัน
วันนี้เราได้กลับบ้านแล้ววันนี้ 5 เดือนเต็ม Happy birthday to you เอาไปแบบเดี๋ยวแม่ทาครีมก่อน
Day to you อาทาครีมก่อนแม่ทาครีมก่อน
โอเคอะทาเสร็จแล้วอะแม่อุ้มแม่อุ้ม นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ Eucerin Omega ตัวนี้นะ เป็น balm นะคะ เป็น light texture นะ อันนี้แม่ใช้มาตั้งแต่เฟลินคลอดวันแรกเลย ไปดูในที่เขาบอกกันอะในกลุ่มในอะไรเงี้ยว่า ครีมตัวนี้คือทาแล้วหนึ่งไม่แพ้สองไม่เป็นผดผื่น เสร็จแล้วคราวนี้แม่ก็งอกตัวนี้มา เป็น Omega Soothing Cream นะคะ ในลายของโอเมก้าเหมือนกันนะ ของยูซรีนนะคะ เฟลินใช้อยู่ใช่ไหมคะลูก คือแม่รู้สึกว่ามันมีบางจุดที่เขาแห้งๆอยู่เงี้ย แม่ก็เลยอ่ะเอาเป็นครีมมาเพิ่มนะคะ เฟลินอ่ะให้น้ำเกลือใช่ปะ ตอนแรกให้มือนี้ แล้วมันเป็นผื่นๆ แม่ก็เลยเอาเนี่ยเจ้า soothing cream ตัวเนี้ย ทา แล้วมันก็หาย มันก็หาย ใช่ไหมคะ ส่วนนี่ผื่นผ้าอ้อม เฟลินไม่มีผื่นผ้าอ้อมแล้วก็ก้นไม่แดงด้วย บีแพนเทนเป็นครีมสามัญที่ทุกบ้านจะต้องมีเลยค่ะ มันดีจริงๆทุกคน ผื่นอะไร แดงอะไรกัดต่อยอะไรเงี้ย ดีมากใช่ไหมคะเฟลิน ใช่ไหมลูก ใช่นี่ มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ ขนาดมาโรงพยาบาลไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย แม่ก็คือเนี่ย เป็นครีมที่เราขาดไม่ได้ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะ เราต้องพก3ตัวเนี้ยไปเสมอ นี่คือทาทั่วตัว อันนี้คือทาแก้มทาบริเวณที่แห้งมากๆ แล้วก็อันนี้ทาที่ก้นนะคะ แล้วก็แบบพวกผื่นแดงๆต่างๆนะ และที่สำคัญตัวเนี้ยบางทีแม่พกไปใช่ปะแม่แอบใช้ด้วย บางทีเวลาหน้าแม่แห้งเนี้ยแม่ก็ใช้ได้ด้วย พ่อแม่ลูกใช้ได้หมด คือมันดีมากๆทุกคน เห็นว่าหลอดเท่านี้นะ แต่ใช้ได้นานมากๆนะ คือตั้งแต่เฟลินคลอดอะจนตอนนี้5เดือนแล้วอะยังไม่หมดเลยทุกคน ใช้ทุกวันดีมากๆทุกคน แนะนำค่ะ
กลับบ้านแล้วทุกคน
แล้วนะ
โอเคทุกคนเราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ เราอยู่โรงพยาบาลกัน 5 วัน 4 คืนค่ะ เฟลินเนี่ยเป็นโควิดลงปอดนะทุกคนได้แอบว่าคือเป็นโควิด with pneumonia นะคะ แต่ว่าลงปอดของเขาเนี่ยมันคือฝ้ามันที่ปอดมันจางมากๆ มันบางๆมากๆนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายอะไรนะคะคุณหมอบอกว่าให้อยู่บ้านสัก1อาทิตย์นะคะ ป้องกันเชื้อไปแพร่คนอื่นนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีกิจกรรมที่ว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องงดไปก่อนนะคะ1เดือนนะคะเราค่อยกลับมา follow up อีกทีนึงนะคะ ก็เป็นไงคะลูกหายแล้วนะ เราไม่เป็นอะไรอีกแล้วนะคะ เราจะแข็งแรงแล้วนะคะเฟลินที่ผ่านมานะก็คือที่โรงพยาบาลเนี่ยมันตรงกับวันที่ 11ด้วยใช่ปะซึ่งปกติแล้วเนี่ยพี่กับพี่อิงก็คือจะจัดวันเกิดให้เฟลินทุกเดือนนะคะ วันเกิดปีนี้ก็เลยจัดที่โรงพยาบาลนะคะ ใครอยากไปดูว่าบรรยากาศการจัดวันเกิดของเราเนี่ยคือที่เป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูที่ต๊อกต๊อกนะคะทุกคน ส่วนวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เฟลินด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามไปนะคะว่าพวกเราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆอะไรนะคะ เราไม่เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ได้เค้กมาไหมเค้ก ขอดูหน่อย เอาเค้กอะไรมา ตื่นแล้ว คนเก่ง แล้วนะโอเค
โอเค
มือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you to you <laughs> จะได้ไม่ติดไอ้นี่ไงลิขสิทธิ์
5 เดือนแล้วนะคะเฟลิ้น
5 เดือนแล วอวยพรกันคนละครั้งค่ะ
ขอให้เฟลินวันนี้เข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้ายไม่เข้าแล้วนะคะ
<laughs>
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
เราจะได้ออกไปจากโรงพยาบาลเนี่ยจะได้สนุกนะคะ
จะได้เที่ยวเล่นที่อื่นด้วยนะคะ
แข็งแรง
โควิดไม่ต้องมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้โควิดนะคะพ่อขอให้หนูนะคะเฟลินเป็นเด็กที่น่ารัก ทุกคนเอ็นดูนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกๆวัน ขอให้เจอแต่สิ่งที่รักและชอบ
เห็นไหม
อยากกินไหมคะ อยากกินไหมคะ ขอให้เจอคนดีๆด้วยนะคะลูก โชคดีในชีวิตตลอดไปนะคะ อ่ะ เป่าพ่วง ฟู่ <laughs>